สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนมัดเชือกยิงปลานะครับ จับอย่างนี้นะครับผม แล้วหมุนสามรอบหนึ่งสอง สาม แล้วดึงนะครับผม ดึงแล้วก็มัดอีกสามรอบครับผมมัดแบบนี้ มัดง่ายๆครับเนี่ย คล้องเป็นรู หนึ่ง สอง สามนะครับดึงครับ แล้วก็ม้วนอีกสามรอบครับผมหนึ่ง สองสาม ก็มาอีกอีกสามรอบเหมือนกันครับ เพื่อความ ตึง เพื่อความปลอดภัยครับผม โอเคครับผมแล้วเราก็ตัด ถ้าใครยัง ทำไม่ได้ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ สามรอบครับ หนึ่ง สอง สามหมุนเฉยๆนะครับ แล้วดึงนะครับ ปั๊บ แน่นเปี้ยครับ รับประกันได้เลยครับว่าแน่น มัดครับ แล้วก็ม้วนอีกรอบครับ แล้วตัดครับผม เดี๋ยวจะมัดให้ดูอีกอันนะครับ หนึ่ง สองสามแล้วดึงครับผม มัดง่ายๆครับผมไม่ยาก ลองทำตามดูครับ ไม่หลุดแน่นอนครับผม ปกติผมมัดยางสิบหกรูสามนะครับอันนี้ยาง ใช้แก้ขัดครับพอดีสั่งยางแล้วครับยังมาไม่ถึง อีกอันนึงครับผม ถ้าใครไม่ทันก็ไปกอดูนะครับ น่าจะไม่ยากหรอกครับมัดง่ายๆ โอเคครับผม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมจบขอจบคลิปแล้วครับ